ทีนี้จะมาเริ่มวิธีการล้างหัวฉีดนะครับ จะเป็นการเช็คจากตัวรถก่อน รถที่จะนำมาใช้ในการล้างต้องเป็นรถที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวฉีด เพราะว่าในการล้างหัวฉีดของเราก็คือจะ maintenance เราไม่ได้เน้นไปทางซ่อม ก็คือเราเน้นทางทำความสะอาด เวลาเราจะเช็คว่าสายจากตัวเครื่องล้างหัวฉีดของเราเนี่ยจะเข้าไปในรถก็คือหนึ่งดูจากตัวรางหัวฉีดหรืออีกด้านหนึ่งก็คือดูจากตัวท่อที่มาจากถังน้ำมันอย่างตัวคันนี้ ก็จะเป็นจากจุดนี้ครับผม ตัวนี้สังเกตก็คือเขาจะมีท่อมาจากตัวถังน้ำมันของตัวรถ กับอีกด้านหนึ่งก็คือจะเข้าไปที่ตัวรางหัวฉีด เวลาเราต่อเราก็จะต่อจากข้อต่อตรงนี้เลย ก็คือเราถอดจากข้อต่อตัวนี้ เราก็จะมีข้อต่อให้มาเพื่อมาต่อกับตัว ข้อต่อพวกนี้เลยโดยตรง อย่างตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อที่เรามีไปให้นะครับในชุด ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ หกจุดสาม เวลาข้อต่อก็คือเราเข้าไปต่อได้เลย ก็คือต่อลักษณะแบบนี้แล้วส่วนอีกตัวหนึ่งเราก็จะต่อเข้ากับ ข้อต่อหัวฉีดเขาข้างในได้เลยครับ โอเค ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ด้านที่มาจากตัวถังน้ำมันครับ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านที่เข้าไปกับรางหัวฉีด ต่อไปเราไปดูที่ตัวเครื่องนะครับผม อย่างตัวเครื่องเราก็จะมีสายมาอยู่สองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็จะเป็นสายที่มาจาก solution สังเกตนะครับ จะมีมาจาก solution แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น oil input oil input ก็คือ น้ำมันที่มาจากตัวถังน้ำมันของตัวรถนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือเข้าตรงรางหัวฉีด เพื่อ ในการล้างทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ สังเกตสายก็คืออของเราจะมีตัว mark มาอยู่ครับ สังเกตก็คือตัวท่อหด มันจะมีท่อหดสีดำกับสีเหลือง สังเกตง่ายๆนะครับ สีดำเนี่ยก็คือ solution ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำยาที่เราใส่เข้าไปในรางหัวฉีดโดยตรง กับ oil input ตัวนี้ก็จะมาจาก ตัวถังน้ำมัน ส่วนตัว copper จะใช้งานไม่ยากครับ ตัวนี้สามารถจับเสียบเข้าไปได้เลย เวลาถอด ดึงออก ก็คือดึงตัวล็อกตัวนี้เขาก็จะเด้งออกมาได้เลยครับ อย่างแบบนี้ก็คือกรณีเราหาข้อต่อไม่ได้เราก็จะมีสายตัวฉุกเฉินมาให้อยู่ ไว้ในการต่อ เข้ากับตัวหัวนะครับ สังเกตนะครับสายที่มาจากตัวถังน้ำมันผมจะต่อ กับข้อต่อที่เป็น ท่อหดที่เป็นตัวสีเหลืองกับอีกตัวหนึ่งก็คือ ด้านที่ไปหารางหัวฉีด จะใส่ก็คือข้อต่อที่มีท่อหดตัวสีดำ อ่านี้จะมาดูจากตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเวลาใช้งานก็คือเปิดเครื่องขึ้นมาได้เลยครับ โอเค ขั้นตอนการใช้งานนะครับพอเราเปิดเครื่องขึ้นมาเขาจะโชว์มาก็คือ Dynatec ตรงข้างล่างเขาจะบอกให้เรา enter กด enter ตรงนี้ มันจะขึ้นมาว่าสแกนโค้ดโค้ดตัวนี้ก็คือมันจะมาจากตัวน้ำยาเลยจะมีทุกขวดนะครับ พอสแกนโค้ดมาปุ๊บ ตัวเลขเขาก็จะโชว์ขึ้นมาในช่องโค้ดเลยให้เรากด enter หนึ่งครั้ง มันจะขึ้นมาก็คือ ขั้นตอนการเติมน้ำยานะครับ ให้เราทำการเติมน้ำยาได้เลยครับ ในกรณีที่เครื่องไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับผมจะแนะนำก็คือ ให้หาข้อต่อตัวไหนก็ได้ครับที่เป็นตัวผู้ ให้พี่เสียบเข้าไป แล้วจากนั้นเอาตัวนี้ครับเข้ามาใส่ในช่องเติมน้ำยานะครับ จะเป็นวิธีการไล่ตัวน้ำยาวิ่งเข้ามาในสายนะครับ จากนั้นให้มากด ตรง Enter ตรงนี้ครับ เราก็เลือก ซี ซี ว่ารถคันนี้ ซี ซี เท่าไหร่ อย่างคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เราก็เลือกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กดลูกศรลง ถ้า ซี ซี อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไป เราก็กดลูกศรขึ้นนะครับ อ่าสังเกตนะครับ ตอนแรกอะน้ำยามันจะไม่ยอมออกมา อ่าพอน้ำยาออกมาปุ๊บนะครับ ให้เรากด เอ แอล เอ็ม เนี่ยครับ ตัวนี้ ก็คือการหยุดหรือการเริ่ม แล้วจากนั้นทำการเอา ข้อต่อมาเสียบ เข้ากับตัวรางหัวฉีดได้เลยครับ แล้วมากด เอ แอล เอ็ม อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าทำการสตาร์ทรถได้เลยครับ ในระหว่างขั้นตอนการทำงานนะครับ ตัวรถอะเราจะใช้เป็นระบบการเดินเบา เพราะว่าเราทำการเซตเวลามาในลักษณะก็คือระบบการเดินเบา หรือว่าจะมีการเร่งการอะไรก็ได้ อันนี้ก็คือรอจนกว่าเครื่องจะทำงานจนเสร็จ แล้วเราก็มาดับเครื่องยนต์ หลังจากสิบวิสุดท้ายนะครับเขาจะมีเกจเสียงเตือนขึ้นมา ก่อนที่เครื่องจะดับ อ่าพอเครื่องดับปุ๊บเราก็สามารถไปดับรถได้เลยครับ แล้วก็ทำการประกอบ โดยการ ปล่อยแรงดันที่มาจากตัวปั๊ม ที่มาจากตัวถังน้ำมันนะครับ ปล่อยแรงดันทิ้งก่อน ก็คือเปิดจากตัววาล์วตรงนี้ เปิดแรงดัน ตัวนี้ต้องปิดไว้ตลอดนะครับ เปิดเฉพาะตอนเราคลายแรงดันแค่นั้นเอง แล้วจากนั้นทำการถอดข้อต่อได้เลยครับ อ่าเวลาถอดนะครับ แนะนำให้เอาผ้าคลุมไว้ เพราะว่าพวกนี้บางทีมีพวกอ่า น้ำยาหรือน้ำมันกระเซ็นออกมานะครับ ไม่เป็นไรพี่ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาครับ น้ำยาที่มันค้างอยู่ในราง ถ้าเป็นน้ำมันอ่ะจะเป็นมาจากตัวถังตัวนี้ จากนั้นก็ใส่ตัวล็อก หลังจากทำการประกอบเสร็จนะครับ ให้เราสตาร์ท warm เครื่องทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงห้า นาที เวลาเราประกอบเสร็จปุ๊บ เวลาเราจะสตาร์ท ให้ทำการเปิดกุญแจมาที่ on แล้วก็ บิดไปที่ off นะครับ สัก สองสาม รอบนะครับ เพื่อไล่แรงดันน้ำมันให้กลับมาอยู่คงที่นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องจะได้ไม่จะได้ติดง่ายครับ อย่างหัวมันก็จะมาอย่างที่ผมบอกก็คือมาทั้งหมดสามไซส์ แล้วก็จะมีหัวพิเศษอีกหนึ่งหัวก็คือสายเปล่าๆไว้ต่อ แล้วก็อย่างสามไซส์เนี่ยอย่างไซส์หนึ่งก็จะมาสองตัวก็คือตัวผู้กับตัวเมีย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือหลังจากรถมาเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการเปิดฝาถังน้ำมันเพื่อลดแรงดัน อ่าคือตรงนี้เลย เปิดฝาน้ำมันแล้วก็เอาครอบไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ เปิดฝาถังน้ำมันไว้ เพื่อลดแรงดันน้ำมันที่ค้างอยู่ในระบบ ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เรามาทำการแกะ ตัวข้อต่อหัวฉีด เอ่อข้อต่อน้ำมันที่เข้ารางหัวฉีดนะครับผม อย่างคันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดนี้ อย่างตัว สายที่มานะครับสังเกตก็คือเขาจะมี ข้อต่อเหมือนกับที่เรามีให้นะครับ คล้ายๆแบบนี้ข้อต่อพวกนี้อันนี้เป็นข้อต่อท่อน้ำมันนะครับ อ่าโอเค ทีนี้นะครับก็หาครีมหรือว่าเอามือบีบก็ได้ครับบีบตรงกิ๊บ แล้วจากนั้นก็โยก อ่า เดี๋ยวเพิ่งปล่อยให้มันหลุดนะครับ หาผ้าก็ได้ครับ มาลองอีกทีหนึ่ง กันน้ำมันที่มันจะออกมา หรือแรงดันที่ค้างอยู่ในสายนะครับ เอาผ้าคลุมเข้าไปเลยนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ก็เอาข้อต่อมาเสียบได้เลย ข้อต่ออย่างตัวกิฟของลูกค้านะครับ เราไม่ต้องถอนครับ อย่างของลูกค้ามาแบบไหนเราก็ใส่ไว้แบบนั้น อ่า แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ส่วนของทางเราก็จะมีกิฟมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า แล้วก็มาเสียบลักษณะแบบนี้ จากสังเกตก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้าไปกับตัวรางหัวฉีด ก็คือวิ่งเข้ามาหาตัวเครื่องเลย กับอีกด้านหนึ่งจะเป็นเหมือนสายน้ำมันวิ่งไปด้านหลัง ก็คือจะเป็นมาจากตัวถังน้ำมันนะครับ
ยังไม่ได้เจอรถกำลังเข้า
จากนั้นทำการต่อสายสีเหลืองก็คือสายที่มาจากตัวถังน้ำมันนะครับ ก็คือต่อตัวนี้ก่อน ส่วนเส้นที่สองนะครับ สังเกตก็คือเขาจะหุ้มเป็นสีดำ ตัวนี้จะสอดเข้าไปกับตัวข้อต่อที่วิ่งเข้าไปหาตัวรางหัวฉีดนะครับ อย่างรถคันไหนถอดกรองให้ประกอบกรองกลับไปนะครับ
วันมีแต่เรื่องนี้อะไรนะที่
ก่อนทำการเดินเครื่องหรือสตาร์ทเครื่องให้มาเช็คตรงวาล์วตรงด้านหลังก่อนนะครับ ว่าวาล์วปิดอยู่ไหม ก็คือวาล์วตัวนี้นะครับ ถ้าวาล์วไม่ปิด ให้ทำการปิดวาล์วก่อน จากนั้นทำการเปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเขาจะโชว์หน้าต่างขึ้นมาตัวแรกนะครับ ให้กด enter หนึ่งครั้งครับ เขาจะให้เราสแกนโค้ด โค้ดที่ขึ้นมา ก็คือโค้ดน้ำยาที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำขวดที่โค้ดใช้งานไปแล้ว ถ้าสแกน สังเกตนะครับ ตัวเลขจะโชว์และจะเด้งมาเป็นศูนย์ อันนี้คือขวดที่ใช้งานไปแล้ว ส่วนขวดที่ยังไม่ได้ใช้งานเวลาเราสแกนเข้าไปตัวเลขเขาจะค้างอยู่ จากตัวเลขเข้าไปแล้วปุ๊บให้กด enter ครับ พอขึ้นหน้าขั้นตอนตัวนี้ให้เราทำการเติมน้ำยาลงไปได้เลย ตรงข้างในกระบอกเราจะมีตัวกรองสแตนเลสอยู่ในชิ้นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวในถังเราก็จะมีตัวกรองเครื่องบินอีกหนึ่งชิ้น จากนั้นทำการ กด enter ทีนี้เขาก็จะให้เราเลือก ซี ซี ของตัวรถว่ารถตัวนี้ ซี ซี อยู่ที่เท่าไหร่ อย่างอันนี้ ซี ซี อยู่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เราก็กดลูกศร ข้างล่าง ให้เครื่องมาทำงาน แล้วจากนั้นทำการสตาร์ทรถได้เลย ปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานไปเรื่อยๆครับโดยระบบการเดินเบาไปเรื่อยๆประมาณสิบนาทีครับอย่างถ้าเครื่องยนต์อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สามพัน ขึ้นไปตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเวลาจะเยอะอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดนาทีครับ เพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะต่างกัน
ระบบน้ำไม่ได้ทำงานเหมือนเดิมหมายถึงว่าน้ำมันจากถังมันก็ต้องวิ่งเหมือนเดิมแต่ว่ามันวิ่งเก็บเลย ไม่ได้ดูดถังได้ได้
อันนี้ก่อน
นะกุญแจไว้ มาจอดจอดไว้นี่ก็ได้จอดไว้ตรงนี้ก็ได้กุญแจพาไปที่รถ
อ่ะได้ตอนเช้าจะเข้ามาจอด
ไหนหมดแล้ว
มันจะมีแรงดันค้างอยู่ตอนเครื่อง
ที ไอ แล้วสองศูนย์หกสี่
ก็คือก่อนที่เครื่องมันเริ่มสั่นจะดับแนะนำก็คือปิดกุญแจ
ครับ
หรือไม่งั้นก็นับในใจสักสิบวิแล้วก็ดับเครื่อง แรงดันในถังก็จะลดลงมา ส่วนสายที่มาจากตัวปั๊มนะครับตัวนี้ สังเกตก็คือมันจะมีแรงดันอยู่เราต้องไปคลายแรงดันอยู่ตรงข้างหลัง เวลาเราคลายแรงดันตรงมาจากตัวถังน้ำมันของตัวรถก็คือมาคลายแรง ก็คือสายสี่เหลี่ยม ถ้าไม่คลายแรงดันเวลาเราปลดข้อต่อปุ๊บมันจะพุ่ง ให้เรามาคลายแรงดันตรงนี้ก่อน อย่างตัว น้ำยาที่จ่ายเข้าไปตัวรถก็คือเรานับหนึ่งถึงสิบก็ได้ครับแล้วเราก็ดับเครื่องเพื่อลดแรงดันเหมือนกัน เวลาถอดแรงดันจะได้ไม่แรง สังเกตนะครับอันนี้เราลดลดแรงดันแล้ว มันจะไม่มีแรงดันเลย กับอีกด้านหนึ่งอันนี้เราลดแรงดันไปนิดเดียวก็คือเราไม่ได้ปล่อยแรงดันทิ้งหมดนะ มันจะมี ดันออกมานิดๆตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็ถอดแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปได้เลย ส่วนตรงไหนที่เกะกะเราก็พยายามแกะออกไป อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองนะ กิฟอย่างที่ผมบอกก็คือเวลาเอาออกให้เราบิด บิดเข้าชิดเลยแล้วก็ โยกออกได้เลย เรียบร้อย แต่บางคนก็จะใช้มือจับหรือว่าใช้คีมจับก็ได้ครับ จากนั้นก็ใส่ประกอบกลับเข้าไปเลย ทำการใส่ตัวคลิปกลับคืนมา โอเคแล้วก็ประกอบ ก่อนที่เราจะสตาร์ทรถได้ก็คือเราต้องไล่ แรงดันน้ำมันมาก่อน โดยการบิดสวิตช์นะครับไปที่สตาร์ท หรือ on จากนั้น ปิด แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ก็คือเราใช้วิธีนี้ในการไล่แรงดันน้ำมันให้มาอยู่ในระบบ จากนั้นก็ทำการสตาร์ทได้เลย โอเค แล้วเราก็รันให้เครื่องทำงานไปสักประมาณ สองถึงห้านาทีนะครับให้ไล่ตัวน้ำยาที่อยู่ค้างอยู่ในตัวรางหัวฉีดนะครับออกแล้วทำการปิด ฝา อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จขั้นตอนการทำงานของตัวเครื่องล้างหัวฉีดนะ อย่างข้อควรระวังในการใช้เครื่องล้างหัวฉีดนะครับหนึ่งเลยหลักๆก็จะเป็นสายข้อต่อนะครับ อย่างที่ผมเจอมาบ่อยๆก็คือจะเป็นการเสียบสายผิดระหว่างสายที่มาจากตัวปั๊มน้ำมันจากตัวรถกับตัวสายที่มาจากตัว ปั๊มในระบบของตัวเครื่องล้างหัวฉีดนะครับ ถ้าสมมุติว่าทำการใส่สลับสายกัน เวลาเครื่องทำงานเขาจะฉีดน้ำยาล้างหัวฉีดไปที่ถังน้ำมัน แต่ถามว่าจะเกิดผลอะไรไหมไม่เกิดผลอะไรครับจะมีแค่ว่า เราต้องใช้น้ำยาใหม่ในการมาล้างอีกรอบหนึ่งส่วนสายถ้าเราใส่ผิดไปที่รางหัวฉีดเครื่องยนต์จะไม่ยอมสตาร์ทติดนะครับทีนี้เราก็ต้องมาเช็คดูอีกทีว่าเสียบสายนะถูกหรือเสียบสายผิดสองนะครับ เวลาก่อนที่เราจะถอดข้อต่อสายตัว สีเหลืองนะครับ ให้เรามาดู pressure gauge ก่อนนะครับว่าตัวเนี้ย แรงดันเขาอยู่เท่าไหร่ถ้าแรงดันอยู่ที่ศูนย์เราสามารถถอดได้เลย แต่ถ้าแรงดันไม่ถึงศูนย์ ให้เราเอาผ้าคลุมแล้วค่อยถอดนะครับเพราะว่าในระบบสายก็จะมีแรงดันอยู่ ส่วนเครื่องที่ ไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับแนะนำก็คือ ก่อนที่เราจะเสียบให้รถลูกค้าให้เราหาหัวข้อต่อธรรมดาทั่วไปนะครับใช้เป็นหัวตัวผู้นะครับหัวใดก็ได้ ก็คือเรารันเครื่องให้ทำงานปกติ แล้วจากนั้น ทำการไล่น้ำยานะครับไล่น้ำยานี้นี้ก็คือ ให้ระบบอ่ะฉีดน้ำยาออกมาก็คือออกตรงท่อมาก่อนให้เราเห็นว่ามีน้ำยาออกมาก่อนแล้วเราก็ไปเสียบต่อกับตัวรถแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ในการทำงานพวกนี้ก็คือมันอยู่กับพวก น้ำมันเชื้อเพลิง แนะนำก็คือพวกวัตถุไวไฟนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับ